นำคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังครับเข้าสู่รายการอีสานวันนี้ Special ช่วงนับถอยหลังเลือกตั้งอบจ 68 ครับผมใกล้เข้ามาแล้วอย่างที่บอกไป
ครับ
อีกไม่ถึง 48 ชั่วโมงครับจะมีการเลือกตั้งแล้ว วันนี้จะพาไปรับชมบรรยากาศ
อ่า
ไปชมบรรยากาศไปฟังบรรยากาศของ
พื้นที่
พื้นที่จังหวัดนครราชสีมา
ครับ
จังหวัดชัยภูมิและจังหวัดอุดรธานีครับแต่ก่อนที่จะไป
ครับ
ลงลึกใน3จังหวัดนั้นไปดูภาพรวมครับของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั่วประเทศกันก่อนครับ
อ่า ครับ
โดยกกต.ครับเขาเปิดตัวเลขผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอบจ.ทั่วประเทศครับ 47.1 ล้านคน โคราชนครราชสีมามากสุดครับ 2 ล้านกว่าคนครับ อุบล KHONKAEN ตามมาครับ ส่วนที่น้อยที่สุดก็คือจังหวัดระยองแล้วก็สิงห์บุรีรองลงมาครับ โดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งครับเขาเปิดเผยตัวเลขผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนายกแล้วก็สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือว่าอบจ.ซึ่งจะมีการเลือกตั้งในวันเสาร์นี้แล้วครับ 1 กุมภาพันธ์ 2568 พบว่าตัวเลขผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั่วประเทศ 76 จังหวัดเนี่ย 47,178,655 คนครับโดย 5 จังหวัดที่มีประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมากที่สุดประกอบไปด้วยจังหวัดนครราชสีมาครับ 2,097,731 คนครับ อุบลราชธานีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 1,462,057 คน ขอนแก่นครับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 1,428,544 คน เชียงใหม่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 1,313,691 คน และจังหวัดบุรีรัมย์ครับมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 1,240,482 คนครับ
ส่วนรายชื่อผู้สมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานะครับ หรือว่าสอบจเนี่ยจากทั้งหมด 48 เขตนะครับ มีผู้สมัครทั้งหมด 148 คน มีการถูกถอดถอนเนี่ยไป 5 คนนะครับ ซึ่งจะมีการเลือกตั้งวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ เรามีรายชื่อของผู้สมัครนายกอบจมาฝากกันด้วยนะครับ โดยคนที่1นะครับหมายเลข1คือนายทักษิณเขื่อนโคกสูงนะครับ หมายเลข2เนี่ยเป็นนางยลดาหวังสุภกิจโกศลนะครับ หมายเลข3เป็นนายมารุต ซุ่มขุนทศนะครับ และหมายเลข4เป็นร้อยตำรวจเอกนิติรักษ์ฟักกระโทกครับ ก็
นี่
ทางหมายเลข2คือท่านเป็น นายกอบจคนเก่าด้วยนะครับ
อ่า
และท่านก็
ครับผม
มาสมัครรอบนี้อีกรอบนึง
อืม
ถ้าประชาชนท่านใดสนใจเรื่องของตัวนโยบายของท่านไหนนะครับ ติดตามแล้วก็ไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งกันได้ครับ
ครับแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ขออภัยคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
ครับ
บอกผิดไปหน่อย จังหวัดที่น้อยที่สุดคือจังหวัดระนอง
ระนองครับ
ลิ้นพันกันนิดนึง
ครับ
โอ้เป็นจังหวัดระยองเป็นจังหวัดระนองนะครับน้อยที่สุดตามมาด้วยสิงห์บุรีครับ
ครับ